ทีนี้เรามาดูรัชนกรัชนกกรณีรัชนกนี่แสดงอาการไม่พอใจที่พรบนิรโทษกรรมฉบับของพรรคประชาชนแล้วก็ไอลอเนี่ย
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะคะ
อืม
แล้วก็ออกมาฟาดงวงฟาดงานเนี่ยนะคะคุณวิมลไซนิ่มนวลเนี่ยโพสต์บอกว่า ไอ้กรณีที่บอกว่ารัชนกบอกว่าอย่าหวังอยู่กันสบายไปตลอดชาติเนี่ย รัชนกแค้นเพราะร่างเนี่ยไม่ได้อย่างใจ ก็เหมือนกับถ้าผมไม่มีความสุขอย่าหวังว่าประเทศนี้จะมีความสุขเลยไม่มีทางทักษิณก็แค้นคนทั้งประเทศกับปัญหาที่ทักษิณสร้างขึ้นมาเองตลอดเวลากระทั่งตอนนี้ก็ดูอยู่ว่าใครมีความทุกข์ พี่วิมลบอกว่าจะรอชมว่ารัชนกจะมีชะตากรรมอย่างไรเพราะเขามีเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะ คุกไม่ต่ำกว่าหกปีรออยู่แม้ยังไม่ได้เข้าไปแต่คุกที่ขังใจรัชนกให้ร้อนทุรนทุรายทุกคืนวัน หมดอำนาจวาสนาไปสสเมื่อไหร่เอาเข้าคุกในใจคุกที่อยู่ในใจมันจะไปอยู่ในคุกจริง ยิ่งอาฆาตอย่างเดียวกับทักษิณยิ่งสร้างเรื่องเผาใจตัวเองมากขึ้น ใครจะอยู่อย่างสบายหรือไม่เห็นกันอยู่ตอนนี้ รัชนกก็เดือดนะคะหมายถึงไม่บอกว่าอย่าเดือดไปเลย
เดือดเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเองไม่ได้ประโยชน์ด้วยไงถูกไหมเออเพราะมีคดีอยู่ไงตอนเนี้ยที่ยังรออยู่ได้เพราะเป็นสสอยู่
ใช่ใช่เพราะหนึ่งหนึ่งสองไง อืมอืม ใช่ก้าวไกลเนี่ยมีสี่สิบสี่คน
นะ อืม
ที่เข้าชื่อ จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมคะ
อืมอืม
วันนี้นะคะที่ปปช คุณสุชาติตระกูลเกษมสุขประธานกรรมการปปชค่ะก็พูดถึงความคืบหน้ากรณีคดีสี่สิบสี่สสของอดีตก้าวไกลเวลานี้เนี่ยความคืบหน้าอยู่ในขั้นตอนขอนำพยานสืบให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหาได้ชี้แจงข้อกล่าวหาด้วยการนำพยานหลักฐานมาส่งซึ่งหากหมดขั้นตอนนี้ก็จะส่งสำนวนได้ ถามว่ากรอบเวลาการไต่สวนจะใช้เวลาเท่าไหร่คุณสุชาติบอกว่าอยู่ที่สี่สิบสี่สส ซึ่งเขาก็ยื่นพยานหลักฐานมาเยอะมีทั้งพยานบุคคลและเอกสารปปชต้องตรวจสอบอีกเยอะหากหลักฐานตรงไหนไม่เกี่ยวข้องก็ตัดแต่ย้ำว่าให้โอกาสชี้แจง ย้ำว่าขณะนี้ได้หลักฐานไม่ครบใช่หรือไม่ คุณสุชาติบอกว่าหลักฐานของทางผู้ถูกกล่าวหาคือสี่สิบสี่สสเนี่ยเพียงพอแล้วเหลือแต่ทางผู้ถูกกล่าวหาจะแก้ข้อกล่าวหาอย่างไร ถามว่ามีการกำหนดไหมผู้ถูกกล่าวหาต้องส่งคำชี้แจงภายในเมื่อไหร่ คุณสุชาติบอกเราให้โอกาสในการนำพยานหลักฐานเข้ามาเต็มที่กรอบเวลาชัดเจนหรือไม่ดูแต่ละคนเพราะทั้งสี่สิบสี่คนขอเวลามาไม่เหมือนกัน ถามว่าคดีนี้มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องไหมเพราะมีกระแสว่าสีน้ำเงินพยายามช่วยให้คดีนี้ล่าช้าลง สีน้ำเงินนะ คุณสุชาติสายหน้าแล้วบอกว่าไม่มีผมอยู่ของผมเฉยๆปปชทีนี้เด้งเด้งเชือกแล้วนะคะ กลับไปที่กรวีปริศนานันทกุล จากคุณสมศักดิ์ออกมาแล้วใช่ไหม
ฮะ
มึงเก่งนักวันนี้นิรโทษกรรมให้มันเป็นคนเดียวไปให้มันไปเป็นนายกเลยปะมึงเก่งนักก็
เออ